สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี
สวัสดี่ครับ
15ขนมในเซเว่นขนมอะไรวะเนี่ย
โอ้จะแดกยังไงหมดนะครับเนี่ยพี่น้อง
เอาเปิดเลยกูไม่พังทำเพลงละ เค้กไก่หยองใครเคยกินตัวนี้บ้างพิมพ์มาเลยฮะ 6969
หก อ๋อ69นี่คือโชว์ของตัวเอง
นี่มาอีกแล้วเขียงเจ้าเดิม
อุ้ย อ่าใช้ดี
ใช้ดีใช้ดีใช้มาแล้วหลายทีแล้วเอางี้ใครสนใจปักตะกร้าไว้แล้วกันนะฮะใครมีเขียงเก่าๆเขียงไม้เขียงพลาสติกที่มันแบบจะเน่าแล้วอะซื้อเขียงใหม่เหอะ
อืม อืม
ให้ซอสมาด้วยปะเนี่ย
กันซื้น
ออกกันซื้อบอ
เอออย่าไปกินนะอันนี้อืม
อร่อยเลยนี่แล้วมันคืออะไรวะอันเนี้ยผมขอลองชิมหน่อยได้ไหม
เออ
รสชาติมายองเนสไม่มีไส้อยู่ตรงกลางคุณนะครับไม่มีไส้อยู่ตรงกลางนะอ่ะ
อ่า เหมือนเค้กเลยนะ
เหมือนเค้กแล้วข้างบนก็มีหมูหยองนิดนึงนะแต่หมูหยองแบบนิดเดียวจริงๆคุณดูดินิดเดียวแบบ
อืม
มองไม่เห็นน่ะใครมีกล้องแบบโทรทัศน์ให้กูวะ
<laughs> กลิ่นเหมือนเค้กเลยเนาะ
เค้กนุ่ม
ฟู
หอมเนยผมว่านะอันจริงๆมันแค่เป็นรสชาติรวมๆที่เป็นแบบรสชาติไก่หยองอ่ะ
มันไม่ได้มีอะไรโดดออกมา
ได้มันไม่มีน้ำสลัดที่แบบว่าเปียกๆอะไรไม่มีนะแต่ว่าแบบกลมกล่อมแล้วตัวเค้กนุ่มมากหอมเนยผมให้9แล้วกันอ่ะกินอร่อยดีนะครับ
อืม ไม่มี อืม อ่ะ ก็ได้
นุ่มดี
ซื้ออีกไหมครอบหน้า ไม่
ผมไม่ค่อยซื้ออันนี้อยู่แล้วผมวันนี้ผมเอามาให้ดูไง
อืม
แต่ว่าถามว่าอร่อยไหมอร่อยมากเลย
โอ้ยอยากได้ของคาวแบบของจริงอะที่แบบว่าชัดเจนอะ
ได้คุณพูดอย่างนี้ใช่ไหม งั้นจัดไปเลย
โอ้
แซนด์วิชโบราณเลอแปง
<laughs> โบราณงั้นไม่กินละ
ทำไมอ่ะ
มันนานแล้วไงดูซิว่าไส้เขาเนี่ยจะให้มาสุดขนาดไหน
เอาดิ คือแบบ
<laughs>
ล้นน่ะ
ล้นโอ้โห
โอ้โหกูจะกินหมดไหมเนี่ยฮะ
อิ่มแน่
รสชาติดีนะ
อืม
เนาะแต่ว่าขนมปังแห้งไปนิดนึง
ขนมปังแห้งแต่ตัว
ซอสอร่อย
น้ำซอสน้ำสลัดหมูหยองอะไรเงี้ยเขา ดีนะ
อันต่อไปเป็นอันที่แบบดึงดูดตามากดูสวยงามมาก
ดึงดูดตาด้วย
โมจิใช่ไหมจะอ่านว่าโมชิหรือโมจิ
โม
อ๋อเป็นเค้กโมจิ double ช็อกโกแลต
เฮ้ยมันจะเป็นยังไงวะ
น่ากินไหมล่ะ
อืม
นี่อ่ะเฮ้ย ไม่เคยเห็นแพ็กเกจนี้ กลิ่นช็อกโกแลตมาเต็มมากคุณคือให้มาอ๋อให้มาชิ้นเดียว
แล้วมันโมจิยังไงวะ
นี่ ไงคุณเห็นเนี่ยอุ้ยผมเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ผมว่าไอ้เหี้ยดำไปหน่อยแล้วเนี่ยเค้กเขาดำดีนะมันเป็น dark chocolate เนี่ยเฮ้ยแต่ดูเหนียวนุ่มมากคุณดูเค้กแค่ไหน
อืม
นี่อือหือน่ากินมา
น่ากิน
อ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย น้ำดีว่ะ
อืม
ไส้อร่อย
อืม
เนาะแล้วตัวแป้งคือนุ่มมากอะแบบดูดิ
น้ำหวานหวานอืม
น้ำหวานเนาะมันนุ่มแบบนะ
อืม
เดี๋ยวกูตีให้สักทีหนึ่งเลยนะ
เหมือนไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันจับแล้วมันจะคลายออกมาเขาเรียกว่านะสปองบ๊อบเหรอ
จากกุชชี่
เออสกุชชี่อืม
อันนี้สโลว์มากนะเฮ้ยอร่อยมันนุ่มๆเย็นๆมันมีมันไง
มันมีมันไงมันเอออืม
อร่อยตัวที่10
ตัวที่10
นะ
เออ
โอเคงั้นผ่านไปตัวที่3ผมคิดว่าเอาแบบว่าแปลกๆนะ
อืม
อันนี้ไม่เคยเห็นในเซเว่นเลยเป็นฮอทดอก bun
เพราะว่าไปอะไรโลตัส
เป็น
โลตัสมินิ
โลตัสมินิอย่างเดียวเดี๋ยวนี้และหน้าตาแพ็กเกจเขาดูน่ากินอยู่นะ
อืม
เป็นไส้ทูน่าครีมสลัด ว้าว ว้าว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 
อืมอ่ะแกครับ
ผมเอาเขียงมาทำไมวะกูถามเนี่ยวะ
เอาเขียงมาแล้วก็ใช้มือ ไอเวน
เอามาเอาไว้ติดตะกร้า
อ๋อ โอ้โห
ตรงๆอะไรเงี้ยโอ๊ย ให้มาเป็นแบบทั้งแถบเลยนะนี่
อืม ของจริงว่ะ
ของจริงว่ะนะอ่ะ
อืม อืม อืม
เป็นแบบสลัดทูน่าที่แท้จริงอ่ะ
อีนางตัวดี
ตัวดีแล้วตัวเนี้ย
ไอตัวต้นเรื่องอืม
10นะ
หรือว่าเราหิววะ
ผมว่ามัน texture มันไม่อย่างเช่นเมื่อกี้เจอของไอ้แบบแซนด์วิชโบราณไป
อืม
ขนมปังมันจะแห้งๆหน่อย
อืมแต่อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดี
ตัวนี้ไม่ ได้ดีได้ดีไม่แห้งเลยนะครับผมแล้วซอสอร่อย ว้าว เป็นไงว้าวปลอมอ่ะ
เออ <laughs> อันนี้อะไรเค้กไข่ชีสโอ้โหมีถึง3อย่างเลยนะเนี่ย
นี่ เหรอ
เค้กไข่ชีส
โอ้โหจะกินอะไรก่อนดีวะเนี่ย
อืมเดี๋ยวมันก็จะเป็นอะไรนะปูม้าแกะ
โอ้โหปูม้าแกะโอ้โห
อืมมีทั้งปูทั้งม้าทั้งแกะ
อุ้ย
อันนี้คือ
ถอดเสื้อผ้านางก่อนนะ
เอออันนี้ต้องแกะ
โอ้อันนี้ต้องแกะจะดูแล้วน่าจะแห้งนะตัวเนี้ยนะเฮ้ยต้องเอาแบบแหมมันมีเขียงนะกูก็อยากจะ
อืม อืม
เอาแบบ
เอามีด
เนาะ ก็ได้
เอาเขียงมาวางแล้วก็ใช้มือ
กูทำทำไมวะ
โอ้โห มีดใหญ่จังวะ
มาหันดูแล้วกันตรงกลางมีไส้อะไรไหมฮะโอ้โหดูความนุ่มของนะฮะพี่น้อง อือหื
โอ้โหเนียนกิฟกูนึกว่าสกุชชี่
อ เนียน อือหือ อือหือ
เถืออ๋อมันจะมีจุดมันนะ
อือหือ
อืม เอ้ยนั่นทำไมมีเล็บออกมาด้วย นิ้วขาด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> อยู่นี่
อ๋อ
เอออืม
อือหือ
อืม
เหมือนหอมแก้มเลย
อืม นุ่มนะแล้วก็แบบฟองอากาศมันแบบ texture ของมันอะ
เนอะกินกับนมเนี่ยอร่อยเลยไม่แห้ง
เออ
กัดไปแล้วจะนุ่มๆเนยๆหนึบๆ
หวานมันเค็มปานกลาง อืมหอม หอมเบาๆอ่ะ
10 เดี๋ยวนี้เขามีดราม่าครัวซอง
ทำไมอ่ะ
มันมีคนขายครัวซองแบบแพงมากชิ้นละแบบ200-300อะไรเงี้ย
ที่ตลาดใช่ไหม
แต่ว่าตัวเนี้ยเป็น
เขาบอกเขาทำของดีไง
เหรอ
อืม
แล้วนั่นก็เป็นครัวซองแต่ของแบบ Easy Bake จริงๆมันต้องเอาไปแบบอบไปอะไรอย่างงี้ป่ะเขาบอกว่าไปอบลมร้อนนะ
ถ้าอบลมร้อนมันจะดีกว่านี้ใช่ไหม
โอ้ยน่าจะแบบดูอร่อยอันนี้เป็นครัวซอง
แล้วมีอะไรรสนม
รสนม โอ้ดูแบบตอนนี้ยังไม่กรอบนะเห็นปะ
อืม โอ้โห
ร้อนนึงเดี๋ยวผมไป
ตบเป็นลูกเลย
180 องศา3 นาทีเดี๋ยวมาดูกันว่าไหม้ไหม
มาวันนี้
เฮ้ย
แดดล่มลมตกเรามากินครัวซองกันไอ้เฮ้ยอยากไม่ได้ลืมไป ไอ้เหี้ยมีดไม่คมเลย
ว่ามันอยากเป็นยูทูบเบอร์มันอยากเป็นยูทูบเบอร์
เนี่ยเหรอ อันนี้คือครัวซองนมสดอ่ะมาดูว่ามันจะแบบว่ากรอบจริงหรือเปล่านะ
เอออ่ะ
มานะ
ไหน
10 คะแนน
เกือบโดนมีดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพอแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
อ่ะพอได้หายคิดถึงกันไปนะ
ใช่เพราะว่าคนบอกว่าไอเซนหายแหละอ้าวมึงไม่บอกเลยว่ามันกรอบไหมที่ผมเอาไปแบบนี่มาแล้วลมร้อนแล้วเนี่ยคุณดูดิ
ครับ
โหมันกรอบแหละแต่ว่า
อืม
โอ้ยขอหน่อยแล้วกันนะตัวนี้
เอาเลย ดีป่ะ เป็นไง
มันมีรสชาติที่
ดึง
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
อันนี้คือกินได้
กินได้
ได้เลย อร่อยไหมครับ
ล้วนล้วน
เฮ้ยอันนี้อร่อย
อืม
ของทำอร่อย
หอมหอมกรอบ
เต็ม10เท่าไหร่ได้เต็ม10เท่าไหร่
ให้แปดเหมือนกินในคาเฟ่อะ
ไอเดียเต็ม10เท่าไหร่
ใช่ อืมแบบ
ไอเซนเต็ม10เท่าไหร่
9ฝืนคอ
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่อันที่มันใส่ในซองพลาสติกใช่ป่ะเป็นอีกแบบนึงนะ
มันอยู่ในซองพลาสติกอย่างเงี้ยของ Easy Go อ่ะ
อ๋อคือแบบมันอยู่ในพลาสติกแล้ว
อ๋อไหน
แต่ปกติเคยไปเวฟไอ้นี่ไหม
ไม่เคย
อ๋อพอเวฟแล้วอร่อยขึ้น
อืม
อบลมร้อน
อมร้อนอมร้อน
ไส้กรอกไก่ซอสมายองเนสรสชีสอะไรกันแน่วะเนี่ย
อุ้ยไอทูน่าอร่อยไปแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
บาด อุ้ยอุ้ยไส้น่ากินว่ะเนาะเพราะมันดูเหลืองชีสอะ
เออว่ะ ดูเหลืองชีสอ่ะ
เหลืองชีสอะอุ้ยดิเห็นไหมตั้งแต่ต้นจนจบอะคุณจะแบบ
อืม
ได้อภินันทนาการจากฮอทดอกตัวเนี้ย
อืมอืม
นะ เนี่ยเป็นคำๆไปปะ
เออแบบแซนด์วิชอะเหรอ
เผื่อเพื่อนกินต่อเนี่ย
อ่า อืมอันนี้จะ
ก็แซ่บอยู่นะ คือความเจ๋งของตัวเนี้ยผมว่านะมันเป็นเพราะว่าตัวซอสมันฉ่ำอะ
เออ
ใช่ไหม
ซอสอร่อย
ใช่กินเข้าไปมันไม่ใช่ซอสแห้งๆมันเป็นซอสแบบ
ซอส
น้ำมันเปียกๆอยู่
ซอสแห้งเขาเรียกว่าน้ำเปียกพร้อมทาน
น้ำเปียกความทาน
เฮ้ยเต็ม10อันนี้เอาไป10ครับอืมอร่อยอร่อย
เนาะ ฉ่ำฉ่ำฉ่ำโอเคไปต่อนะเฮ้ยไวเหมือนกันนะ
อืม
ขนมปังไส้ข้าวเหนียวถั่วดำและครีมกะทิ
โอ้โหผมชอบเลย
หั่นดูแล้วกันนะ เย้ โอ้เขามีแบบเป็น้ไส้เหมือนข้าวเหนียวถั่วดำแล้วก็เป็นครีมกะทิ
โอ เออ
2 layer นะ
ใส่ประมาณนี้แหละครับ
ครับผม กินเหมือนข้าวเหนียวกะทิ
อืม แตกในปาก
แล้วมี texture ของข้าวเหนียวให้กึดๆหน่อยเนาะ
แล้วตัวครีมนี่คือแบบแตกในปากเนี่ยไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวิปครีม
ไอครีมกะทิ
อืม
อร่อยว่ะแล้วมันแบบเค็มๆด้วยนะ นี่แล้วตอนแรกนึกว่าเป็นแบบช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะไม่ใช่นะจ๊ะ
อืม
เป็นครีมกะทิแล้วก็เป็นถั่วดำ
ข้าวเหนียวถั่วดำ
นึกว่าแบบ
และครีมกะทิ
อันเนี้ยผมบอกว่าไม่มีใครเคยซื้อกินแน่นี่เป็นของลูกนัด
ใช่
พายกรอบไส้ครีมนะมีโปรตีนถึง3กรัมแต่ถุงเนี้ย300แคลอรี่ไม่เคยคิดจะซื้อกินเลยนะพูดจากใจเลยหัวใจเลย
ถ้าไม่ได้รีวิวใช่ไหม
จริงเนี่ยคุณดูดิไส้แน่นมากนะ
ดูเหมือนพวกพรมาลีอะไรอย่างนี้เลยว่ะ
เนาะใช่ไหม
เออดีเลย
โอ้โห
หืม ดมดมแล้วมันกลิ่นมันไม่ได้
กลิ่นมันเหมือนบ๊วยอ่ะ
ลองลอง เออลองกินดูก่อน
คือครีมมันเป็นแบบ
เหมือนเค้กอ่ะ
เหมือนครีมเค้กอ่ะ
เหมือนครีมเค้กที่เค้กที่มันไม่เย็นอ่ะไม่ใช่เค้กเย็นจ้ะ
ทำไมมันมีเปรี้ยวๆอ่ะผมว่าตัวนี้ยังไม่ถูกใจพวกเราเท่าไหร่แต่ว่าก็กินอร่อยดี
ไม่สักห้าแล้วกัน
5 งั้นผมให้6แล้วกัน
อืม เออ
ไปต่อนะตัวนี้เอ้ย
อืม
เลอะมือไอเวนช่วยแล้ววะเจอละ
ขนมปังชั้นเหรอ
ขนมปัง layer ที่มีขายโด่งดังใน TikTok ตอนนี้เซเว่นเขาก็ได้นำมาเป็นแบบ cover เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
คุณดูดิมันเป็น layer อย่างเงี้ย
อ๋อแล้วมันก็ฉีกกินอย่างเงี้ยนะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวผมเอาไปอบลมร้อนก่อน
แล้วมันจะยังไงต่อครับ นี
นี่่แต่ว่าเวลากินเขาต้องแบบ
โหเป่าพัดลมหน่อยไหม
โอ้โห โอ้โห
โห
ร้อนแต่น่ากินอยู่ว่ะอ่ะลองชิมดูฮะ ก็หอมดีนะแต่ไม่ได้หอมเนยจ๋าอะไรขนาดนั้นเนาะ
อืม ก็ขนมปังอบอ่ะ
ใช่
อืม ด้วยมีความกรอบกริบด้วยฮะ เป็นไง
มันเป็นแผ่นๆมันเลยอร่อยนะ
แผ่นมันเลยอร่อย
อ่ะ
ต้องกินกับอะไรรู้ป่ะ
อะไร
ไอติมวานิลา
กูมี
มีเหรอมันจะกลายเป็นนี่เลยนะ
อะไรอ่ะโทสเหรอ
up to you
เฮ้ย After You เลยเหรอ
after you ไอ้นั่น up to you ไอ้สัตว์ อ่า
นี่นะเอาอีกแผ่นหนึ่งก่อนอย่างนี้
อ่า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช่ไหม
เออ
ปึ๊บไอติม
ไงล่ะ
นี่ใช้ไม่หยุดจริงอ่ะ
เออ
อุ้ย แล้วก็อันนี้ปึ๊บลงมานี่นะปึ๊บแล้วก็ไปอย่างเงี้ยปึ๊บอย่างนี้แล้วก็ปึ๊บ
เออ เออ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โหไอ้นี่นักทำซูชิเก่า
ทั้งก่อนเลยนะ
เออ ดูซิว่า ความร้อนวูบวูบวาบวาบกับความเย็นมาเจอกัน ไง
พอร้อนกับเย็นมันเจออะไรอ่ะมันสดชื่นแปลกๆอร่อยอร่อยผมจะไม่กินอุ้ยอยากกินอ่ะ
เออ กินซูชิโร่เลย
เออ ของดีป่ะ
เหมือนแบบอะไรนะไอติมทอด
เออไปทิมทอดไปทิมทอด
ด้วย ก็เหมือนโทสอะที่มันมีอยู่ข้างบนอะ
เออ จะสิบเท่าไหร่
แบบ10ให้10เลย
ต้องมีไอติมด้วยใช่ไหม
ต้องมีติมแต่ว่าไปซื้อแบบรสวานิลาเปล่าๆมานะ
เนาะใช่ไหม
เออแบบถ้วยอะไรเงี้ย
ใช่เพราะตัวนี้มันเป็นแบบ top 10 ไง
อืม
ไปต่อไหม
อ่า
ตัวนี้เป็นขนมปังที่แบบรูปร่างแบบแปลกมากอะขนมปังไส้คัสตาร์ดแล้วเป็นของใหม่ด้วยนะ
แปลกไงวะ ไม่เห็นแปลกเลย
เอาผมแกะให้ดู รูปร่างมันแบบ
อืม
มันเป็นกลมก็ไม่กลมจ้า
มันโดนแบบนั่นเปล่า
เอามันเบี้ยวเบี้ยวมาเหรอ
เออเบี้ยวๆแหละโอ้
นี่ตรงนี้เขามีแบบอัลมอนด์ฝานให้ด้วยนะ
เอามันฝานให้มาถึง
5 เม็ดอะ
อ่าโคตรเยอะ
ขอลองกินไส้หมดได้ปะ
เออ โอ้โหเอ้า เป็นไงล่ะคนดูชอบล่ะเอาใจแหละ
ไม่ผมชอบชิมอย่างนี้นะมันแบบว่ามันโดนโคนลิ้นก่อนเนี่ย
<laughs> น่า
ครีมดูแบบไม่หวานมากอ่ะ
อ่า
ขอลองชิมเลยแล้วกัน
อ่า
อุ้ยอร่อย
อร่อยดีปะ
ชุ่มฉ่ำครีมแบบเหมือนของดีของพรีเมียมอ่ะ
อ่า
ลองเลย เป็นไง
อืม
เนาะ
มันพอดีอะ
มันพอดีอ่ะใช่
ทุกอย่างมันพอดีแป้งแล้วก็ไอตัวครีมมันอะเนาะ
ใช่
อืม
คือตอนแรกคิดว่าจะหวานหวานเลยนะไม่หวานมากเท่าไหร่
ใช่ แล้วพอกัดไปนี่มันเป็นน้ำอ่ะ
เออ
อ่า
กระตูม
texture อะไรเงี้ย
อ่ะจริงๆอ่ะเห็นตั้งนานแล้วแต่ไม่เคยซื้อกินหรอก
อืมเลอแป้ง
เออแปลงแรงเปอร์ เป็นแซนด์วิชโบราณนะมันมีสองอันอ่ะมันมีแบบ เป็นไส้แฮมกับหมูหยอง เอ้า สุดว่ะ
เฮ้ยมานะมานะอืม
เฮ้ย สุดขอบว่ะเฮ้ยอันนี้
โอเค หมูหยองนี่เต็มอยู่นะอันเนี้ย
เหรอ
โอ้ย
เฮ้ย ถึงว่ะ
เต็มอันนี้มาเต็มอืม
เออ ขอลองหมูยองกันแล้วนะตัวนี้
อืม ไง
ไส้โคตรแน่นเลย
ใส่คนแน่นเลยเหรอ
น้ำซอสก็อร่อยกล่องยำอิ่มอ่ะ
เออ
ผมขอลองแฮมบ้าง
อืม อืม
ก็คือ เยอะให้เยอะ
เยอะ โอ้โหทิ้งครับ
โดนัทเค้กวานิลาอ่ะ
โฟกัสไข่ดี
เดี๋ยวผมให้เซนมา เซนอยากกินบ้างเดี๋ยวคนก็จะหาว่าพวกเราแบบ ให้คะแนนไม่มั่วไง
ใจละ อ่า
วันนี้เรามีแบบหลายคนแล้วเดี๋ยวผมพาให้ดูนี่เค้กโดนัทเอาออกมาดิ อุ้ย
โอ้โห
อ๋อโอ้ตรงกลางมันมี
อ๋อมันมีไส้เนี่ยเนาะ
เออใช่ใช่
อืม
เนี่ย
เออมันจะมีแบบโหแล้วมันดูน่าจับนะมันดูเนียนนะ
เออใช่ใช่ใช่ถ้าผมเอานิ้วจิ้มเข้าไปตรงกลางเลยมันจะทะลุไปอีกฝั่งวะ
เราจะต้องรู้ไปทำไมวะ
<laughs> เหมือนสงสัย
<laughs> อ๋อ
กินเลยคุณครับมา
อ่ะ
นุ่ม
นุ่มอุ้ย texture จับนุ่มว่ะ
นุ่ม นุ่มมาก
อืม
แล้วก็หนึบหนึบคัสตาร์ด นะอร่อยดีนะเดี๋ยวเราไปถามกับคนดูในสตูเราดีกว่าว่าวันนี้ทีมงานของเรานั้นเนี่ย
ยกไปเสิร์ฟเขาดีกว่าเขากำลังเครียดกันอยู่
อันนี้เป็นชุดเซตอาหารเช้า
อาจจะ
จากโรงแรมพวกเรา
เหมือนเอามาวางไปเฉยๆเลยว่ะ
แชงการิโล
ตาอืม
อันนี้คืออะไรนะครับ
โดนัทคัสตาร์ดครับ
คัสตาร์ด
ใช่ทางร้านเราทำเองด้วยนะครับผมใช้แป้งจาก ฝรั่งเศสแล้วก็ตัวเนื้อครีมเราใช้เป็นไข่ไก่เบอร์8
อร่อยครับ
เต็ม10เท่าไหร่ครับ
แปลก
อุ้ย
แต่แก้ว
8แล้วมาดู
อืม
มันเหนียวมันติดฟัน
มันเหนียวอ่ะ ฟันมึงหักนะ
อ๋อ <laughs>
ทำเองอ่ะ
ทำเองทำเองเป็น
จริงเหรอ
โดนัทคัสตาร์ด
อืมทำเองแกะเอง
ปวดนี่เป็นไงปวดฟันนะ
พูดวัน
มันเหนียว
มันเหนียวหนึบเหรอ
แล้วมันหวานไป
รอเต็ม10คูณ5แหละ
ไม่ห้าไม่ชอบ
เออ
มันรู้สึกเหมือนแบบแป้งล้วนหน่อย
เหรอ
จริงๆชอบกินแป้งแล้วก็แบบมีอย่างอื่นช็อกโกแลตไส้กรอกมากกว่า
อืม
อันนี้แบบมันแบบแป้งแป้งอย่างเดียวเลยเออ
แป้งเดียวเลย
จริง
แป้งครีมมัสคัสตาร์ดมันก็รสชาติเหมือนแป้งเลยมันก็เลย
โอ้ไอ้ที่นี่ความจริงเกินไปว่ะ
<laughs>
เอามาพอดีแล้ว
อ้าว อะไรวะ
นี่ครับอันนี้ตัวจริงตัวจริงนี่นัก
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นโดนัทคัสตาร์ดทางร้านเราทำเองฮะ
อุ้ยโดนัทคัสตาร์ดเนี่ยนี่ผมชอบกินคัสตาร์ดมากเลย
อุ้ย
อ่า
นี่เรียกเขาเรียกว่าเล่นลิ้น <laughs> เออ
อ่า
โอ้พอแล้วให้กูเคี้ยวบ้าง
เป็นไง
น้ำนะ
โอ้ยยี่ที่เวอร์ชิบหาย
เอาไปเวอร์พูดจริง
เหรอ
ยังไม่พูดเลย
โอ้ยฝืดคออยู่อะ
เออ
แต่ความอร่อยให้สัก8แล้วกัน
เออ
แต่ฝืดคอไปหน่อยเหลือ2
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
หักไปเยอะเลยเนี่ย
เนี่ยร้านไหนอย่าทำให้มันฝืดคอนะฮะคะแนนมันจะหายไปเลย
อันสุดท้าย
นี่สุดท้ายเดี๋ยวผมไปเอามาเสิร์ฟก่อน
อันนี้แบบเด็กกินมากเลย
ดูแบบน่ากินไหมไส้สตรอเบอรี่เนี่ยแล้วตัวขนมปังเขาก็เป็นแบบสีชมพูด้วยนะ
เฉยๆ
อุ้ย virgin เดี๋ยวผมปาไปเวฟก่อนแล้วกันนะอุ้ย้
อุ้ย อู เว้ย
เฮ้ย
ไป
ตัวนี้เป็นตัวสตรอเบอรี่อะที่เราทำมาเมื่อกี้
เมื่อกี้มันสีชมพูกว่านี้นี่แต่ตอนนี้มันไหม้ละ
ใช่ใช่ นี่อะกรอบๆเลย
เฮ้ย ขูดโชว์
โอ้โหตัดไม่ตรงซะด้วย เฮ้ยโอ้โหผมเอาเลยนะ
เอาเลย
ตัวนี้เป็นตัวสตรอเบอรี่
อืม โอ้โห ร้อน
อร่อยเลยอ่ะคือแป้งมันมีความแบบหอมแบบสตรอเบอรี่เบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ย
น่ะ
แต่ว่าตัวขนมปังเขาแบบเหมือนกับใส่กลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยที่มันเป็นสีชมพูอ่ะ
อ่าทำให้มันน่ากินขึ้นใช่ไหม
อืม
อืม
โอ้
โอ้โห
ร้อน
ถ้ามันธรรมดาก็เท่าไหร่
หก
หก
อืม
อืม อันนี้พี่แต้มอยากกิน
อร่อย
<laughs> พี่แต้มชอบไมโลภูเขาไฟเหรอ
แต่ไม่ได้ราดนมมาตอนแรกเขาบอกว่าจะราดนมไหม
แล้วทำไมคุณไม่ราด
ผมดูก็มันมีแบบนมให้อยู่แล้ว ในห่อ
งั้นเอาเป็นว่าที่หลังอะ
อาจจะได้รู้
ใส่นมเยอะๆแล้วกัน
เออ เราจะได้นั่งดูกันด้วย
<laughs> นึกดูเขาใส่นม อ่ะ
ไอ้เหี้ยไปให้เวฟมาจากร้านไง
อืม
แล้วลืมว่ามีก็เลย จะแดกอันแรก
เอาจริงอะเมื่อกี้มองออกไปอะเห็นไม้มันพุ่งออกมาใช่ป่ะนึกว่าพี่ๆเขาซื้อพวกฟุตลองชีสมาเออ
อ๋อ จะสองสักชิ้นหนึ่ง
เออแล้วพอเข้ามาดูว่าอ้าว ไมโลนี่หว่า
ผมว่าถ้าใหม่ๆอ่ะอร่อย
ตัวแป้งเป็นไง
ก็แบบ layer layer หน่อย
layer ด้วยเหรอโอ้โหเหมือนไม้เลยวะตอนนี้
อืม เหมือนแดกไอ้ที่นั่นนะ I am Groot อ่ะ
I am Groot และไอตัว crunchy มันนะ
ก็กรอบๆเป็นเหนียวๆอ่ะแต่ผมว่าตอนแรกๆมันน่าจะกรอบๆนะแต่ตอนนี้เหมือนโดนลมไปแล้วอะชิบหายแล้วลืมตัวไปหน่อย
อืม โอ้ ครับ
วันนี้อ่ะตัวไหนอร่อย
ไอ้นี่ไงที่ผมบอกไปว่าเป็นข้าวเหนียวถั่วดำ
ข้าวเหนียวดำอร่อยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ข้าวเหนียวถั่วดำเอออันนี้แหละ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งอะอะไรวะที่มันหน้าตาเออคัสตาร์ดอันนั้นอะ
คัสตาร์ด ไอฮอทดอกที่เป็นทูน่าก็อร่อย
เออฮอทดอกทูน่าโอเค
ก็ไปลองหากินดูฮะ
ขนมปัง layer แม่งต้องเอาไปอุ่นวะ
ลองแบบเผื่อใจแบ่งไปให้กับขนมปังตาม shelf บ้างนะฮะ
อืม
ไม่งั้นเขาก็จะร้องไห้อยู่คนเดียวอยู่อย่างนั้นแหละลืมกดไลค์กด subscribe ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรนะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
เออ